กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สามร้อยยี่สิบแปดค่ะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ห้าเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดวันนี้มีสามสิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทจ้ะหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพฤหัสเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆขาสมเด็จเก่ารายการที่สองจ้ะ ต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆขา พระผงสุพรรณรายการที่สามจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระรอดจ้ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าพระอาจารย์ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆขา รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อเปิ่นจ้ะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่ๆขา หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาเม็ดบัวหลวงพ่อเชยจ้ะ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆขา พระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงปู่ผ่านค่ะ เหรียญผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ผ่านรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจ้ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ๆขารายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามเป็นสมเด็จวัดปากน้ำค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะพี่ๆขารายการที่สิบสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่สิบหกนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขา เสมาปู่เอี่ยมรายการที่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดจ้ะ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ปกโพค่ะ ชินราชปกโพนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วค่ะ ฉลองอายุเก้าสิบสองพรรษานะคะ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วรายการที่ยี่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นเสมาหลวงปู่เขียนจ้ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นหลวงพ่อกระเสมเขมาโกจ้ะ เหรียญสภาพเก่านะคะพี่ๆขามีเลี่ยมขอบข้างค่ะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกจ้ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า เป็นหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองสี่หกหกจ้ะ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกจ้ะ ยี่สิบหก เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆค่ะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้จ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปด เป็นพระปิดตาพิมพ์เข่ากว้างจ้ะ ของหลวงพ่อคลนวัดบางแซะนะคะ ปิดตาพิมพ์เข่ากว้างจ้ะ หลวงพ่อคลนวัดบางแซะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ พิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆขา ปิดตาปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ พี่ๆขารายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบ เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆขามาในเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ มาในเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สามสิบจ้ะ จ้ะสามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ๆวันนี้ไม่มีรายการพิเศษนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ